คือการสอดคล้องเนี่ยหมายถึงว่า ระหว่าง ประชาชนนะเนาะเรื่องกฎหมายใช่ไหมมันสอดคล้องคนเยอะ
อืม อืม โอ้ยเรื่องรถจะไปพูดเลยพูดไม่จบหรอก8 วัน8
อืม
คืนก็ไม่จบเพราะรถบ้านเราเยอะหายมั่งไหม้มั่งอะดี
อืมอืมอืม
แต่ต้องรถที่แบบไม่มีเจ้าของนะ <laughs> ถ้าจะมีเจ้าของแล้วเขาเดือดร้อนหรือเปล่า
ไอ้มีเจ้าของไม่เป็นไรนะมันผิดกฎหมายเนี่ยลำบาก
แต่อันเนี้ยเจ้าของก็งงเหมือนกันนะเนี่ย
งงอะไรกัน
ที่วารินชำราบร้านทองเยาวราช
เออ
ของคุณ จิดานันท์อมรกุลอายุ41ปี
เออ
ทองแกหายไป 1,500 บาท
ธรรมดา
ราคาเหรอ
ธรรม
ไม่ใช่
ราคา1,500 บาท
น้ำหนักทองทั้งร้านเลยที่หายไป
เอ้าหายไปได้ยังไงแล้วน่ะ
1,500 บาท บาทละเท่าไหร่ 20,000 อ่ะ
บาทละ20,000ตีซะว่า
31 ล้านบาท
จิบจิบนะ
จิบจิบอะไรคุณนางสาวจิดานันท์อมรกุลอายุ41ปี
เออ
ครับ
นี่คนนี้ แกดูสิเขาอายุแค่41ปี
เออ
มีทองตั้ง 1,500 บาท
เอาเขาเป็นล้าน
แกนี่51แล้วเนี่ยมีกี่บาท
ก็จะให้ดูใบตั๋วจำนำไหมล่ะเออ
นั่นไงเห็นไหมมีอยู่2 สลึงก็จำนำอีกโถคุณตายสิไม่
มีบาทหนึ่งสิสองสลึงไม่เอา
ปะโถนี่
แล้วทำไมเขาทำไปหายังไงอะน่ะ
ของแกเนี่ยเก็บไว้ในร้าน
อือฮึ
เออ
แกเนี่ยนำออกมาขายทุกวัน
เออ
แกปิดร้าน5 โมงเย็นมาเปิดอีกที7:50เกือบ2 โมงเช้า
อือฮึ
อืมอืม
พอเปิดตู้เซฟพังงะ
พังงะ พังงะทำไมตู้เซฟเหม็นมีกลิ่นอะไรหรือเปล่า เหม็นอะไร
<laughs> เหม็นขี้มือดิปะโถปรากฏว่าทองในตู้เซฟ
<laughs> เออ
หายเกลี้ยงเลย
เอา
วันนี้ไม่ต้องขายกันแล้ว
เอานั่นตู้เซฟนั่นก็เป็น ไอ้สิ่งที่ว่าป้องกันอย่างดีแล้วมันหายได้ยังไงล่ะ
ตู้เซฟอยู่ในร้านอย่างดิบอย่างดีหน้าร้านก็ปิดอย่างดิบอย่างดีแต่ตู้เซฟเนี่ยและก็อีกอย่างหนึ่งคืนภายในร้านแกไม่มีรอยงัดแงะเลยสักกระติ๊ดเดียว
เออ ครับ อ้าว
เป็นไปได้ยังไงเป็นไปได้ยังไง
จิ้งจกจิ้งจกหรือเปล่า
เป็นไปได้เป็นไปได้เพราะเขาไปตรวจสอบมาหมดทุกแง่ทุกมุมในร้านแล้ว
อ่า
ครับ
ไปดูกล้องวงจรปิด
เจอไหม
เป็นยังไงเป็นยังไง
ไอ้โจรแสบลบคอมพิวเตอร์กล้องวงจรปิดเกลี้ยงเลย
อ่ะ
เอ๊ะคน
อ่ะ
นี่วางแผนไม่ยังดีเลยนี่
โอ้ ลบกล้องวงจรปิดด้วย
ลบข้อมูลจากกล้องวงจรปิดไม่เห็นมืดตื้อๆหมดเลย
เออเอาสิ
เอาสิ เอาสิ
กล้องวงจรปิดไม่เสียใช่ไหม
ขออภัยครับ
ไม่เสียแต่โดนปิดไปแล้ว
แล้วเขาบอกว่ายังไง
แกไม่ขายเลยทองวันนี้
เอาใครจะเอาที่ไหนขายแล้วหมดอ่ะ
ใช่เพราะไม่มีจะขาย
โอ้โห
เอาแล้วขโมย
แล้ว น่าแปลกใจไหมล่ะ
ครับ
แปลกยังไง
หายตั้ง 1,500 บาท เฉพาะทองของแกเนี่ย แต่ทองที่ลูกค้ามาจำนำไว้เนี่ยอ
ทำไม
ทำไมอะ
ยู่ครบ
เออก็แปลกเนาะ
ถ้าเป็นโจรเข้าไปต้องเอาหมด
เออ โจรทั่วไปเนี่ยเจออะไรเป็นมีค่าเอาหมดต้องฝาดใส่กระสูใส่กระสอบใส่ถุงต้องเอายังไงก็ต้องเอา
เอาหมด
เขาไม่รู้หรือเปล่าหรือมันอยู่ใกล้กัน
ไม่ทราบแต่ไอ้ที่ส่วนของที่ลูกค้ามาจำนำไม่หายเลยสักบาทเดียว
อ๋อ
แต่1,500เนี่ยไอ้ของของแกในร้านเนี่ยทั้งที่ที่มีทั้งหมดหายเกลี้ยง
เอ๊ะถ้าอย่างนี้ลักษณะแบบนี้มัน
แกบอกคนในเลย
เออมันก็น่าจะใช่
ตำรวจเข้าไปเลยไปถามเลย
ถามใครบ้าง
แก สงสัยอยู่คนเดียว
ใครอ่ะ
SAME
ซีมิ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 
เอ๊ะ SMS
สามี
อ๋อ
สามี
นึกว่าซิมิซิมิ
นึกว่า SMS
ฮะ
นึกว่า SMS
ฉั
SAM อะไรกันไม่รู้
นผสมมาครึ่งคืนนะเนี่ย
เหรอ
ฉันแอบผสมมาไม่ใช่
เก่งนี่
SAME นี่สามีป่ะ
สามี
สามี
ถ้าเกิดว่าเป็นคู่บ่าวสาวก็เป็นสามีแต่ถ้าเกิดว่าสมีเนี่ยเป็นพระที่
แซมมี่ก็ได้แซมมี่
ผิดวินัยทางเพศเขาเรียกสมี
แก เหรอแกบอกสามีแกเนี่ยนะนายวสันต์พิริยะกิจไพบูลย์เนี่ย
อืม
ซึ่งสามีแกเนี่ยแต่ปัจจุบันเนี่ยแยกทางกันมาพรรษาหนึ่งแล้ว
อืม พรรษาหมายความว่า
แยกทางกันมา3 เดือนแล้ว
โอ้ยนี่เล่นเพราะเรื่องพระมาด้วย ไม่น่า
ก็เมื่อกี้
กล่าวแล้วสมีเลย
เอาทางโลกเอาทางโลกเข้าไปเกี่ยวกับทางธรรมหน่อยนึง
ก็เล่นสมีอะไรมาเกี้ย
เออก็3 เดือนคือแยกกันมาแล้ว
แยกทางกันอยู่ไปแล้ว
อือฮะ
สามีไม่มายุ่งแล้วก็คือต่างคนต่างเดินกันแล้วกันทางนี้
คนเมื่อกี้หรือเปล่าที่เดินกันสองคนเมื่อกี้สามีแกหรือผู้ชายใส่เสื้อลายเมื่อกี้
อ่าอ่า
ตำรว
นั่นตำรวจเหรอ
จสามีนี่เขามากับ
ภรรยาใหม่เขา
เด็กใหม่
เด็กใหม่
อ่
น
เนี่ยสามีเนี่ย
ี่
า
แหละครับคุณวสันต์กิจอะไรไพบูลย์เนี่ยอะไรเนี่ย
อ๋ออ๋อ
นะครับมาพิมพ์ลายนิ้วมือเพื่อเอาไปแล้วทำไมรู้ไหม
เอาไปไหมครับ
ไปหาลายนิ้วมือแฝงที่ร้านตรงกันไหม ไม่เกิน2
อืม
วันเดี๋ยวรู้
ครับ
ว่าสามีแกเนี่ยจะเข้าไปเอาหรือเปล่าเพราะว่านาง จิดานันท์อมรกุลเจ้าของร้านทองเนี่ยบอกว่า กุญแจให้สามีเป็นคนเก็บ
ครับ
ตอนที่อยู่ด้วยกัน
อืมอืมอืม
สมัยก่อนที่อยู่ด้วยกันอ๋อ
สมัยอยู่ด้วยกันเป็นคนเปิดเซฟเป็นคนอะไรเงี้ยแต่ทีนี้พอแยกทางกันแล้วสามีบอกว่าฉันคืนให้เธอไปหมดแล้ว
อืมอืม เออนี่
แต่ฉันแอบไปปั๊มไว้ชุดหนึ่ง
เออ
นี่อย่าพูดไปในเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็รู้หรอก
โอ้ยเดี๋ยวก็งงสับสนกันใหญ่
โอ้ย โถเอ้ยตำรวจเขาไม่โง่หรอกนะ
อืมอืมอืม
นั่นน่ะเรายังแย่กันเล่นได้เลยคนอื่นเขาก็ต้องคิดได้มั่ง
อืม
แต่จะเป็นไปได้หรือไม่อยู่ที่หลักฐาน
อืมหลักฐานกับความเป็นไปได้ของการสืบสวนของตำรวจนะครับ
ครับนี่กำลัง
แล้ว DSI คุณธาริศเกี่ยวไหมเนี่ยเรื่องโอ้โหเงินตั้งกี่ล้านเนี่ย
อ๋อไม่ต้องรับรองได้ตำรวจวารินชำราบเดี๋ยวก็เอาอยู่
เดี๋ยวก็รวบได้ว่ามันง่ายๆผมดูแล้วมันคดีมันไม่
เดี๋ยว
เอาอยู่เอา
เออ
ง่ายหรอก
อยู่
เออ
มันต้องเป็นยังไงก็ต้องคนในอ่ะ
ใช่
ใช่
ไม่มีเลยตู้เซฟคุณตายบ้านคุณ
อืม
มีตู้เซฟอยู่10 ใบผมเป็นคนนอกผมสามารถจะไปเปิดได้ไหม
พูดถึงตรงเลยมีแต่ตู้เสื้อผ้าพลาสติกด้วยไม่มีตู้เซฟ
ตู้เสื้อผ้าก็ยังเปิดยากเลยถ้าไม่มีกุญแจใช่ไหม
เออเออ เออเออ
เรา
แต่นี่มันตู้เซฟนะ
นี่นา
ใช่
คนข้างนอกสามารถจะรู้รหัสเหรอ
ยุ่ง นาตาย อันนั้นเป็นเรื่องของทองทองเงินเงินทองทอง
ครับ
อืม
เรามาขอเตือนภัยสักนิดได้ไหม
ครับ
ได้ส
ได้ดิได้
ิ
เส้นพระราม 9เมื่อคืนนี้เองเนี่ย
เป็นยังไง
ตี 2:45 ทีมีรถวีออสนะครับ ปรากฏว่าชนแท่ง barrier ก่อนจะขึ้นมอเตอร์เวย์100 เมตรเอง
อ้าวทำไมมันชนกันง่ายดายขนาดนั้นน่ะ
นี่นะที่ไฟลุกท่วมอยู่นี่นะ
มันชน ครับมันชนง่ายฮะเพราะว่าอีตรงนั้นเนี่ยนะครับ
ฮะ
ทางพระราม 9พอผ่านแยกพรีเมียร์ไปเนี่ยแยกพรีเมียร์ก็คือ พระราม 9 41 หรือ 45 หรือ 43 เนี่ยแหละครับตรงซ้ายมือจะเป็นเหมือนกับว่าที่นั่งกินข้าวหรูๆซ้ายมือแยกพรีเมียร์นะ
เออ ครับ
ที่เหมือนอเวนิวเหมือนอะไรเงี้ยคนมีสตังค์เขาจอดรถกินข้าวกินอะไรกันตรงนั้นนะ
อืมถ้าไม่มีตังค์
โอ้ไฟมัน
พอเลย
จอดไม่ได้
ใช่เพราะใช้ตังค์สูง
อืม
ทีนี้จะพูดถึงรถคันนี้วิ่งมาถนนพระราม 9ถ้าใช้ความเร็วต้องชิดขวา
ครับ อืม
ถูกไหม
อืม
แต่ขวาสุดก่อนจะสุดหัวถนนที่จะขึ้นมอเตอร์เวย์100 เมตรเนี่ยจะมีที่ยูเทิร์นกลับรถ
ครับ
1เลนแท่ง barrier มาขวางเลย1 เลนเพื่อ
อืมอันนี้ใช่ไหมเขาเรียกแท่ง barrier
แต่วันนี้ผมถ่ายมุมไหนผม
อ๋อ
นี่แหละ barrier ไอ้ขาวๆดำๆนี่แหละเขาก็เลย
บรรยาย
barrier ได้ครับ
barrier ได้เป็นปูนใช่ไหม
อันนี้เป็นมุมไหนผมไม่ทราบนะแต่ว่า
ครับเป็นปูน
ครับ
จะเล่าให้ผู้ใช้รถเนี่ยลำดับเหตุการณ์ตามผมนะ
ครับ
คือถ้าเกิดคุณมาจากแยกพระราม 9คาเฟ่
อือฮะ
ถนนพระราม 9ที่ติดกับรามคำแหงแยกสี่แยกนะ
ครับ
วิ่งตรงไปเลยเพื่อจะขึ้นมอเตอร์เวย์เนี่ยถ้าชิดขวายาวๆไปเนี่ยมันจะมีที่ยูเทิร์น2ที่ก็คือ คอสเลยสี่แยกไปประมาณสัก 300-400 เมตรจะมีหนึ่งที่แต่แล้วก็ไม่มีอีกเลยมีตรงพรีเมียร์ปิดไปแล้ว
ครับ อืม
มีสุดท้ายก็คือตรงที่น้องมันชนเนี่ย
จ้ะ
อันเนี้ย จาก4เลนจะเหลือ3เลน
อันนี้คุณรู้จากประสบการณ์ของคุณเองใช่ไหมเนี่ย
ผมขับแท็กซี่อยู่
เออเออใช่ใช่ใช่
นะครับ ขับแท็กซี่อยู่ผมรู้ว่าตรงนี้อันตรายสักวันหนึ่งจะต้องมีเหตุสยดสยองเกิดขึ้น
อืม
หากว่าใช้ความเร็วเกินพิกัดคือมาถึงแล้วเอ้ยเอาไม่อยู่
ครับ
อื
อื
ม
มอืม
แล้วไม่รู้ไอ้น้องคนนี้แกมาด้วยความเร็วขนาดไหนเราก็ไม่ทราบเผื่อเขาอาจจะรีบก็ได้
ง่วงนอนก็ได้ใช่ไหม
ครับ
หรือว่าอาจจะเป็นความไม่คุ้นเคยกับเส้นทาง
อืม ใช่อืม
ก็ได้
ประมาณนี้
ครับ แล้วฝนตกด้วยเรื่อง
แล้วคนขับเป็นอะไรไหมเนี่ย
คือโดนย่างสดทั้งคู่เลย
โถ
นะครับรถนี่เป็นชื่อของไอ้น้องผู้หญิงอายุ30 ปี
ครับ
นะครับอยู่สมุทรปราการแต่ทีนี้อาจจะไปขึ้น ทางด่วนไอ้กาญจนาไปลงบ้านแกก็ได้นะมันสะดวกตรงนี้สะดวก
เออเออ เออเออเออ
แต่เสียชีวิตก่อนจะถึง
ครับ
ขึ้นมอเตอร์เวย์นิดเดียวเอง
อืมอืม
อีตรงนี้นะครับเป็นคอขวดขับชิดขวาให้ระวังไว้เลยนะฮะให้ระวังก่อนจะขึ้นมอเตอร์เวย์เนี่ยมันจะมีที่ยูเทิร์น
อืม ครับ
แล้วโอ้โหเหลี่ยมปูนหนาๆเนี่ยคุณนะ
ใช่
ตึ้มเข้าไปเนี่ยหรือว่าหักหลบเนี่ยถ้าล้อเกยข้างหนึ่งก็ตะแคงแล้วพลิกคว่ำเหมือนของเขาเนี่ย
มา
อืมอืมอืม
ครับ
ปรากฏว่ามีคนเห็นวิ่งมาช่วย
ทันไหมไม่ทันนะ
ก็ขณะที่ไฟยังลุกแค่กระโปรงหน้าแล้วควันกบตลบไปหมดเลยเหมือนมีผู้หญิงร้องให้ช่วย
อืมอืม
คน
อืม
ใช่
ที่เห็นเหตุการณ์นะครับก็ยกช่วยกันยกแต่รถมันลื่น พอยิ่งรถยิ่งยกเพื่อจะให้มันคว่ำแบบเอาล้อยางลงนึกออกไหม
อืม อืมอืม
มันตะแคงแต่ปรากฏว่ายิ่งยกมันก็ยิ่งไหลไปยิ่งยกมันก็ยิ่งไหลไป
อ๋อรถมันลื่น
อืมอืม
พอใช้เวลา 3-4 นาทีอ่ะ ไฟลุกแล้ว
ตายแล้วโอ้ยข่าวน่ากลัวมากเลยอะแต่ให้ระมัดระวังนะครับฝนก็ตกแล้วก็เวลาค่ำคืนเนี่ยเวลาง่วงให้จอดซะหรือหาที่พักใหม่ซะ
น่ากลัวไหม ไม่ต้องรีบ
อย่าฝืนครับ
ไม่ต้องรีบมาก
มันถึงชีวิตเลยนะฮะแล้วความสูญเสียมันไม่ได้ตกที่ท่านคนเดียวตกที่ญาติพี่น้องจะต้องได้รับการสูญเสียอย่างมหาศาลเลยนะครับ ก็ขอให้ไปสู่สุคติก็แล้วกันนะครับเราก็ไม่รู้จะพูดอะไร
นายุ่งนะต่ายเคยเห็นเครื่องบินชนกันไหม
เครื่องบิน
อืม
รถเคยเห็นแต่เครื่องบินผมไม่เคยได้มองสักที
แต่ ไม่เคยนะมีวันนั้นที่เราดูที่ว่ารถเครื่องบินบรรทุกรถ
ต่าง
อ่า
หล่นอย่างนั้นต่างประเทศอ่ะ
ประเทศ
เห็น
เออ
เออ
จะไม่เคยสักที
อย่างนั้นเอออย่างนั้น
ที่ปทุมลาดหลุมแก้ว
อ๋อครับ
ที่สามโคกดิแถวสามโคกนะครับลาดหลุมแก้วเนี่ย
อืม
ครับ
เออ เคยมีคนเห็นเครื่องบินขับชนกัน
เห็นบทแบบชนกันบนฟ้าเลยเหรอ
บนฟ้าเลยหล่นลงมาเลยสองลำ
เมื่อไหร่
คนคนนั้นใคร
ยายอายุ83ปีเมื่อ 70ปีที่แล้ว
โอ้โห โอ้โห
เขาบอกว่าเห็นเลยเหรอ
ยายเห็นยายไปเลี้ยงควายอยู่กลางทุ่ง
อื
เห็นเครื่องบินมันชนกันเมื่อสงครามโลกครั้งที่สอง
ม
โอ
แก้เกิดทันเหรอ
ก็83ปี70ปีก่อนนู้นก็
โอ้ทันทันทัน13 ปี
อายุ 13
ใช่
13ปีเออ
ปีไปเลี้ยงควายจริงอย่างที่ยายแกพูดเลย
ใช่ ยังจำความได้ อืมอืมอืม
ก็ปรากฏว่า คนขับแบ็คโฮ
อืม
เป็นคนนครราชสีมามารับจ้างปรับหน้าดิน
คนโคราช
มาขับแบ็คโฮปรับหน้าดิน ของที่ของตำรวจนี่แหละ
อืม
ตำรวจแกปลดเกษียณแล้วแกก็มีตังก้อนหนึ่งแกไปซื้อที่100
ครับ
ไร่อยู่ตรงนั้นน่ะ
สมัยก่อนตังเป็นก้อนเหรอ
มัดรวมกันมั้ง
อืม
เหวี่ยงหัวกันยังแตกเลยตังอ่ะ
เหรอเขาไปซื้อแถวนั้นเห
เหรียญเนี่ย
เป็นเฟืองมาก่อน
รอ
เมื่
ตังค์ไม่ได้เป็นก้อนเป็นเฟือง
อก่อนลาดหลุมแก้วไม่ใช่มาแพง
อ๋อ
เออไม่แพงฮะ
ถนน เมื่อก่อนบางใหญ่กลางทุ่งนะ
เออ
ไร่25 บาท
นั่นเห็นไหม
แถมงูเหลือมอีกด้วย
นี่กำนันแดงที่แก่งหางแมวเนี่ยไร่ละ20 บาท
อืม
อ๋อ
ไม่มีหน้าโฉนดตรงนั้นปัจจุบันที่แตะล้าน
อืม
เออเออ
70,000 80,000เกือบล้านอันนี้พูดถึงที่แก่งหางแมวท่าใหม่
เออ ที่กำนันแดง
จัน กำนันแดงถูกยิงตาย
อืมอืมอ๋อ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 
พอกันที่แกบอกอะ
ครับ
ที่สมัยก่อนไม่แพงไร่นึงถูกๆ
ใช่แล้วคนขับรถแบ็คโฮไปเกี่ยวอะไรเขาอยู่โคราช
ไปรับจ้างปรับหน้าดินให้ นายตำรวจคนนี้
เออ
ปรากฏว่า เอาบุ้งกี่ตักลงไป
เอ้ยเขาเรียกบุ้งกี่อันเนี้ย
เมื่ อกลางเดือนที่แล้วพฤษภาเอาบุ้งกี่ตักไปในดินไปเจออะไรไม่รู้ตุ้มไฟแลบขึ้นมาเลย
รู้
ไม่รู้แกตกใจเฮ้ยมีบ่อน้ำมันแล้วป่ะเนี่ย หร
คิดอย่างนั้นเหรอื
อทรัพย์สมบัติ
เออใช่มันก็น่าสนใจอยู่ในดินนะเนาะซ้ำในดินสิในน้ำ
เฮ้ย หรือจะไปโดนไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ไม่เกี่ยวอะไร
แกตกใจเว้ยแกก็เอาดินมาหนึ่งบุ้งกี่ใหญ่ๆเลย
ครับ
อ่า
มากบไว้ก่อนเลยหมกไว้
คิดไม่ดีแล้วนะ
กลับไปนอน2 วันนอนไม่หลับ
ทำไม
มันจะเป็นขุมสมบัติหรือเปล่าเนี่ย หรือจะเป็นบ่อน้ำมัน
เออ
พลิกไปพลิกมา ตื่นมารุ่งขึ้น
ลุงขึ้นทำยังไง
มาเลยใช้บุ้งกี่จกมาทั้งหมดเลยทีนี้
จกที่เดิมเลย
ที่เดิมเลยเอาขึ้นมากองหมดเลย
เจอไหม
เจ
เจออะไรอะ
อใบพัด
เฮ้ย
เรือหางยาว
ขออภัยครับ
เรือหางยาว
เรือ ใหญ่กว่านั้น
มีใบพัด
ใหญ่ใบพัดใหญ่กว่าเรือหางยาว
พัดลม
โอ้โหพัดลมอยู่ก็เละหมดแล้วดิ
เจอใบพัดอะไร
แกก็คิด
อ๋อมีภาพเลยนะอ๋อนี่นั่นนะ
เครื่องยนต์ลัมโบกินี่
เรือไททานิกก็ไม่ได้ขึ้นมาบนนี้นี่หว่า
อ๋อ อ๋อเนี่ย
โอ้
ปรากฏ
อะไรครับเนี่ยอะไรฮะเนี่ย
ใบพัด3ใบพัดหักไปใบพัดหนึ่งเหลือ2ใบพัด
เออ
เป็นหัวเครื่องบิน
อ๋อ
อืม
หัว
นั่นลักษณะหัวเครื่องบินใช่ไหม
เนี่ยแกขุดขึ้นมาเลยเห็นไหมเนี่ยภาษาญี่ปุ่นเห็นไหม
ภาษาญี่ปุ่น
แสดงว่าเครื่องบินลำนี้เป็นของญี่ปุ่น
อ่ะ อ๋อ
อันนี้กล่องดำกล่องดำของญี่ปุ่นแน่เลยกล่องดำสมัยนี้เรียกกล่องดำ
อ่านว่า เมโอโทจิเทนานีโมมิเอสึอ๋อเป็นสนามเครื่องบินเดี๋ยวเราไปต่อกันเบรกหน้ากันแล้วกันกำลังเอาค้างไว้เลยนะตรงเนี้ยเบรกนี้โอ้โหคุณเอาข่าวมาดีมากเลย เครื่องบินชนกันเหร
ยายนะเป็นคนเห็น
อ
ยายบอกไอ้หนูเห็นกับตาเลย